ก็การสวัสดีไม่รักแฟนรายการนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ผม จำชื่อไม่ได้นะ มันเป็นต้นไม้จากทางภาคใต้นะครับ ก็เลยซื้อมาปลูกสองปีละ นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ต้นยางนาไม่น่าจะนะครับยางนาแล้วก็ ประดู่นะครับ ปลูกไว้ด้วยหลุมเดียวกัน นะปลูกพยุงไว้ด้วยนะครับพยุงไม่งอกเลย อันนี้นะครับต้นชิงชันนะครับ นี่ต้นพยุงนะครับปลูกยากหน่อยนะครับพยุงนี่ปลูกยากจริงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นอะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้นะครับเป็นไม้ป่าบ้านเรานี่แหละนะ มีต้นชิงชันนะครับกับต้นพยุงที่ปลูกยากนะครับ อ่าต้นนี้ผมปลูกเผื่อไว้นะครับ ตอนอายุหกสิบปีเนี่ยเผื่อผมไม่มีแรงนะครับ ผมก็ได้ตัดต้นไม้พวกนี้แหละขายนะฮะ ตอนนี้ผมก็อายุสี่สิบห้าปี ผมดูแลแค่สอง แค่สองปีแรกนะครับดูแลแค่สองปีแรก หลังจากนั้นเขามีหน้าที่เกิดนะครับ ต้นนี้ก็ต้นยางนานะครับเคยเอาเชื้อเห็ดมาปล่อยไว้ละ แต่ก็ไม่ทันไม่ไม่งอกนะ ดีหน่อยนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมแนะนำประดู่ป่านะครับผมแนะนำประดู่ป่าและ ต้นแดงนะครับ ในการปลูก มะค่าโมงก็โอเคนะครับมะค่าโมงก็โอเค แต่ที่โตง่ายๆโตเร็วๆจริงๆนะครับนี่เลยนะครับ นี่ต้น ตัวนี้นะครับใบออกสีเขียวๆหน่อยนะครับผมเรียกต้นตะเคียนเงินนะครับ ตัวนี้เป็นต้นผู้พี่นะครับแต่เขาไม่ค่อยตรงหรอกใบออกสีเหลืองๆผมเรียกต้นตะเคียนทองนะครับ สองต้นนี้ผมปลูกไว้ขอหวยนะครับ <laughs> ผมปลูกไว้ขอหวย นะครับ เห็นไหมครับฝั่งนู้น ต้นไม้แดงนะครับต้นไม้แดง นี่ต้นไม้แดงทั้งหมดเลยนะครับไม้แดงแล้วก็ไม้ประดู่ป่า นี่คือผมมานะครับ มาดูนาเตรียมลงนานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าปลูกต้นไม้ในคันนาแล้วมันจะทำให้นามันหงำหรืออะไรต่างๆนะครับ ผมปลูกปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ผมมาทำนาเนี่ยได้สามสิบกว่ากระสอบ จนทุกวันนี้ผมปลูกเนี่ย ก็ยังได้สามสิบกว่ากระสอบเหมือนเดิมครับ นะ ก็ไม่ต้องกลัวเวลาเขามาไถนาให้เราเนี่ยไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะ ไป ยากลำบากอะไรเกี่ยวกับการไถนะครับคือ เขารับจ้างเรามาไถนานะครับนะเราจ้างเขามานะครับ เขาขับรถเป็นเจ็ดแปดแสนเขาก็คงที่จะไม่บ้าเอารถ ของเขาเนี่ย ไปชนกับต้นไม้ไปเบียดกับต้นไม้เป็นรอยหรอกนะครับ ยิ่งรถเกี่ยวยิ่งแล้วใหญ่นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ นะเพราะว่าเขาขับรถเป็นล้านจะเอารถเป็นล้านไปชนกับต้นไม้มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เราปลูกไว้รอเกษียณนะครับ ให้เราคิดเผื่ออีกสามสิบปีข้างหน้าสี่สิบปีข้างหน้าว่าเราจะยังมีแรงที่จะทำอะไรต่างๆไหม เราจะมีแรงไปทำงานทำอะไรไหมนะครับ ตอนนั้นเราคงไม่มีแล้วล่ะ เราก็รอเนี่ยครับต้นไม้เนี่ยเราดูแลแค่สองปีนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เทวดาช่วยเลี้ยง นะฮะ เดี๋ยวแถวนี้จะหาต้นกระถินเทพามาปลูกสัก สิบกว่าต้นรอหน้าฝนก่อนนะครับ กระถินเทพานะครับปลูกดีนะครับต้นลำต้นตรง กระถินเทพากระถินนรงค์ไม่ตรงนะครับ ถ้าใครจะปลูกช่วงนี้นะแนะนำให้ปลูกเลยนะครับปลูกไม้แดงกับไม้ประดู่ป่า ตะเคียนทอง นะครับ นะ พวกนี้มะค่าโมงนะครับ พยุงนี่ต้องดูแลดีๆ อ่าถ้าแฟนรายการชอบหรือ เห็นอะไรดีๆนะครับสามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สามารถพูดคุยทักทายกันได้ แสดงความคิดเห็นนะครับก็ขอให้สุภาพนะเอาความคิดเห็นอะไรต่างๆมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับ แวะมาดูนาก็เตรียมแล้วล่ะครับเตรียม แต่ตอนนี้ก็ จะหาขี้วัวขี้ควายที่ไหนมาลงนะครับถ้าเราหาขี้วัวขี้ควายมาลงได้ มันก็จะเพิ่มขึ้นเองแหละครับ ทำนาข้าว ตัวนี้ ต้นไม้ยังไม่ค่อยโตนะครับตอนนี้กำลังผลัดใบอยู่กำลังดูอยู่นะครับ เดี๋ยวจะหาต้นไม้มาปลูกเพิ่มมาเสริม นะครับ เรามีหน้าที่หาเงินอย่างอื่นนะครับมาดูแลที่ไร่ที่นาของเรา ตอนแก่จะได้มีอะไรเกษียณและมีอะไรทำนะครับ ถ้าแฟนรายการชอบกดไลค์ใช่ก็กดแชร์ก็ขอขอบคุณมากครับ